ไม่เป็นไรเล่นสามคนสามคนสามคนขำ
แล้วเดี๋ยวกูจะไปต้มมาม่ากินแล้วเดี๋ยวกูก็จะนอนละ
ๆเออฝันดีฝันดี
เฮ้ย ท็อปจอน
เฮ้ยเป็นแท้งอีกแล้ววะ
อืเป็นไรดีวะ
ไม่รู้
เป็นให้เธอแล้ว
ด่านอะไรนะ
ฮะเหมือนเรารู้ว่าแมปเป็นยังไงอ่ะ พอบอกชื่อด่านไปแล้วเหมือนเราจะรู้อ่ะ
เดินสินะ
ใช่เหรอ
ติดใจอ่ะเราอ่ะ
เปล่าแค่ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดี
อุ้ย มี skin เหรอ
ฮะจะกินอะไรโอ้วัดสองไง
อ๋อ
พี่มันรวย
มี skin
มันมี กองปะแบบนี้ไม่มีกองให้ยิง
ฝั่งนู้นไม่เจอน้องหอก
มาเลยไอ้น้องหอกอ้วก
เต็มเต็มเลย อ้าวโอ้โหแยกเพื่อนร่วมทีมกูตายแล้วยังไม่ทันไรเลย
ว่าตาย โดนนี่โดนค้อนทุบหัวหลับเลย สวัสดีครับ
อืม
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
น่าเต็ม
อืม อืม
รังแกน้องจัด
ก็น้องเขาถือโล่ใส่กูอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้กูเพิ่งรู้ตอนนั้นเป็นลิฟต์
โอ้หลังหลังหลังเน็กเต็มเลย
โทษโทษโทษเพลินไปหน่อย
ชายทำอย่างนี้กับผม ผมเปลี่ยนซับแล้ว
ซับมึงฮิวยังไงวะกูยังไม่เห็นจังหวะฮิวเลย
ก็ปาโล่ให้มึงไงไม่
อ๋อเป็นซับโลเหรอ
ซับโล่แล้วฮิวด้วยไง
อ๋อ
เข้าใจแบบพี่ชายพูดอย่างนี้
กูขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
โอ้ อืม โอ้ย เออ
ว่า เจอได้แค่เนี้ย
อืม
พี่หาย
โอ้ยมังกรเออ
หลบไม่ได้หรอกไอ้นั้นมันรวบ
อู้
มันคอมโบกัน
สวัสดีครับ อ่ะอ่ะ อ่ะ
เฮ้ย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 
เว้ย
เนี่ย
รูปอะไรเราไม่มีไม่เล่นเหมือนดิ
นี่ไงฝั่งโน้นมันควิกสโคปไกล
ลอยไว้เกิดกัน
ไม่เกิด เกิดยากตอนนี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ มันในนี่ไม่ได้เลยเน็กไอ้ท่าหมุนมันอะ
หืม
กันในนี่กันอุกกาบาตไม่ได้
อ่าฮะกูรู้แล้วกูลองแล้ว จริงๆถ้ามึงบอกเร็วกว่านี้จะดีมากเลย
<laughs> ลืมลืม อุ้ยสวัสดี อ่ะ ข้างบนมี
อันโซหลังมึงเอง
โอ้ย
โอ้ยหอกเต็ม <laughs> หอกเต็มหน้าพี่มึง
<laughs> ตัวสูงอย่างนี้นะเป้ามันใหญ่
ตัวเล็ก
เออเออวะกูคนตัวเล็กไงวะ
ใส่ออกจากน่ารักว่าตัวตรงตัวสูง
โอ้
โอ้ยโอ้โหเทเซอร์กูแหลมจัด
ไม่ไล่มานึกว่าไอ้นี่นึกว่าอยู่ตัวเดียวไม่เพื่อนมันออกมาจากบ้านเต็มเลย
กูเข้าใจเลยตอนแรกกูก็คิดอย่างนั้นเลย
เย้ย
ตีมตีมตีมให้ดูหน่อย
ไปมา
ไลฟ์สดใน YouTube เลยครับ
ช่วยหลังอยู่ช่วยหลังอยู่
โอ้โห สุดอะ
อืม
สวยสวยสวย แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วสู้ๆพี่ชาย
สวัสดีครับ
เออ
ไปแล้ว เฮ้ยสวัสดีครับ อ่ะไปแล้ว เฮ้ยเกนจี้เกนจี้ คุณหยุดครับสวัสดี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 ครับไปแล้วไปแล้ว
หมดแล้วยิ้มหัวไม่โผล่ด้วยนะ <laughs> จะตายเอาเอง
อืมตัวแม่งก็
กำบังปิดได้นะเพื่อน
อ่ะฮะกูรู้ เฮ้ย อืม
เฮ้ยสวย
อืม
ตามไปดูต่อ
อืม
ถ้ามีนะ ไหนแล้ววะ ว่ะ
เอเซอร์มันตายบ่อยกว่า เอเซอร์เอเซอร์เอเซอร์เพื่อนกูเอง
ไม่
โอ้ยไอ้เชี่ยแม่ง
จริงเมื่อกี้นี่ มันจะปาหอกใส่เน็ก แล้วกูเดินผ่านพอดีปักเรียบร้อย โดนกู
ตึงๆเลยใช่ไหมเว้ย
เว้ยผู้โชคดี
โอ้ย ไอ้เชี่ยมันปลอมเพื่อนดีว่ะกูรู้ว่าปลอมศัตรูไอ้สัตว์เลย
เน็กไปไม่ได้
อือฮึ
ไปไม่ได้
เออ
กูเห็นอื้อก็เดินกลับไป อื้อจริงปะเนี่ย
เออ
รู้เรื่องจริงปะเนี่ย
กูขอโทษ โอ้โหแล้วกูจะเดินไปทันพวกมึงโคตรจะไกล
หิวเกิน ไม่ได้ดู
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ เออ
อ่า
พวกมึงมากันยังเนี่ย
มาแล้ว
ตูดหลังมึงเนี่ย
ไปฮิวมึงอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ ตาย
อ๋อ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห กูแตก ดันไม่ไปเลยครับ
ตาย
เดี๋ยวกูจะต้องไป regroup กับตัว damage เราอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ก็ตีพลาดด้วย โอเคแทงก็แตกแล้ว
โอ้ยริปเปอร์อติ
โอ้ยกูก็ว่าริปเปอร์จากไหนวะ โอ้ยแทงมันเกิดอีกแล้ว
โอ้ ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีสวนแม่งเลยมันได้
โอ้ ลาก่อนนะทุกคน ถึงที่หมายแล้วโว้ย เรียบร้อย โอ้ยเหี้ยแม่ง cutscene อะไรวะ
ของพวกเราแล้วแหละ
ไม่ใช่ของพวกเราหรอก อ้าวของทีมนู้นเฉย
ไอ้ตานั้นไง ก็ทีมนู้นไงก็ถูกแล้วไง
เออ แต่ แต่แล้วก็
เว้ยไปแจกนี่ไงได้แต้มมันตีโอ้โหเว้ยแย่
มา
โอ
เลย
อะไร
้
กูก็อุตส่าห์ล้วงตัวหลังให้อยู่อ่ะ
<laughs>
หลังไม่ล้วงอะไรเหี้ย
เฮ้ย
เต็มเลยนิ้วเต็มหน้าเลย
ใจเย็นใจเย็นหยอกหยอก
ไปแล้ว